สถานการณ์บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา พื้นที่บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ซึ่งยังคงเกิดความตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง หลังจากทางฝั่งกัมพูชาได้ประกาศเสียงตามสาย เรียกระดมชาวบ้านให้ออกมารวมตัวกันยังพื้นที่พิพาทติดแนวชายแดน โดยมีเจ้าหน้าที่ทหาร เจ้าหน้าที่ฝ่ายป่าไม้และที่ดินของกัมพูชาเข้าร่วมอยู่ในพื้นที่ด้วย เมื่อชาวบ้านจำนวนหนึ่งเดินทางมาถึง ได้เกิดเหตุจลาจลขึ้นเล็กน้อย เนื่องจากกลุ่มชาวกัมพูชาบางส่วน พากันบุกเข้ามารื้อรั้วลวดหนามที่ฝ่ายไทยขึงกั้นไว้เพื่อป้องกันการรุกล้ำ ทั้งยังมีการขว้างปาสิ่งของใส่เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บแล้วหนึ่งนาย ขณะปฏิบัติหน้าที่ควบคุมสถานการณ์ ขณะเดียวกันมีรายงานว่า ประชาชนจากฝั่งกัมพูชายังคงทยอยเดินทางเข้ามาสมทบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำให้บรรยากาศตึงเครียดยิ่งขึ้น ด้านกองกำลังทหารไทยจึงได้เสริมกำลังเข้าตรึงพื้นที่ เพื่อควบคุมสถานการณ์และป้องกันการบานปลาย ทั้งนี้ฝั่งกัมพูชาได้เปิดเพลงเสียงดังสนั่น คาดว่าเป็นเพลงปลุกใจ เพื่อสร้างขวัญและกระตุ้นให้ชาวบ้านในพื้นที่มีความฮึกเหิมมากขึ้น เสียงเพลงดังกล่าวได้ถูกเปิดก้องไปทั่วบริเวณแนวชายแดน สร้างความกดดันให้กับเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ล่าสุดยังคงมีการเผชิญหน้ากันระหว่างประชาชนและเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่าย โดยทหารไทยยังคงตรึงกำลังแน่นหนา เพื่อเฝ้าระวังการปะทะที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ขณะที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ได้ประสานงานอย่างใกล้ชิดกับส่วนกลาง เพื่อรายงานความคืบหน้าและเตรียมมาตรการในการรองรับ ล่าสุดเรื่องนี้เพจกันจอมพลังออกมาโพสต์ข้อความว่า ผมขอเสนอวิธีการตอบโต้กัมพูชาที่กำลังรื้อรั้วลวดหนามและแหกปากใส่ทหารไทย เราใช้รถดูดส้วมพ่นของที่ดูดมาใส่เขมรที่กำลังรื้อรั้ว รับรองไม่กล้าแหกปากใส่ทหารไทย วิธีนี้ไม่มีใครเจ็บ ใครเห็นด้วยบ้างครับ และยังได้โพสต์อีกว่า เมื่อคืนฝันว่าเขมรได้เล่นน้ำสงกรานต์ที่บ้านหนองจาน แต่น้ำมันเหลืองๆยังไงไม่รู้ครับ ภาพนี้คล้ายในฝันเลยครับ แต่ในฝันนี่มีรถดูดส้วมประมาณ 5 คันได้ครับ
ผมขอเสนอวิธีการตอบโต้กัมพูชาที่กำลังรื้อรั้วลวดหนามแล้วก็แหกปากใส่ทหารไทย เราควรใช้รถดูดส้วมพ่นของที่ไปดูดมาใส่เขมรที่กำลังรื้อรั้ว รับรองครับว่าหยุดแหกปากแน่นอน แล้วก็วิธีนี้เนี่ยไม่มีใครเจ็บ ใครเห็นด้วยบ้าง พิมพ์บอกที อ่ะ ผมให้ดูคลิปนี่กำลังแหกปากเลย
มึงรู้ใจยังไง
วากเลย นึกสภาพรถดูดซ่วมมาปุ๊บจบอ่ะทุกคนกดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทราบว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรต่อไปบ้างกดติดตามไว้ครับ
ขณะที่พลเอกณัฐพล นาคพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวถึงกรณีที่มวลชนชาวกัมพูชา เข้ารื้อรั้วลวดหนามที่บริเวณชายแดนบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วว่า จากที่ได้รับรายงานคือทางผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว จะเดินทางมาพบประชาชนคนไทยในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว ทางกองทัพภาคหนึ่งกองกำลังบูรพาจึงได้วางแนวรั้วลวดหนามเพื่อป้องกันชาวบ้านชาวกัมพูชาที่จะเข้ามารบกวน จึงได้มีการวางแนวลวดหนามเพิ่มเติม ซึ่งไม่ใช่ส่วนที่วางไว้เดิม และได้ให้แนวทางไปว่า เป็นการปฏิบัติในพื้นที่ประเทศไทย จะทำอย่างนี้ไม่ได้ ผิดกฎหมายอาญา ในฐานความผิดทำลายทรัพย์สินราชการ และขอให้ดำเนินการตามกฎหมาย อย่าให้เกิดเหตุการณ์เช่นเมื่อวานขึ้นอีก ซึ่งผู้ที่จะแจ้งความเป็นใครก็ได้ จะเป็นกองกำลังบูรพา กองทัพภาคหนึ่ง หรือจังหวัดสระแก้ว ก่อนย้ำว่าจะต้องไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นอีก เพราะประชาชนรับไม่ได้ ขณะเดียวกันพลเอกณัฐพลยังกล่าวอีกว่า ได้สั่งการให้ทำหนังสือประท้วง ผ่านกระทรวงการต่างประเทศไปด้วย เพราะนี่คือพื้นที่อธิปไตยของไทย เขาจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้ เมื่อถามต่อว่า การปฏิบัติการหลังจากนี้จะเป็นในลักษณะการปราบกลุ่มผู้ชุมนุมใช่หรือไม่พลเอกณัฐพลยอมรับว่า ทางกองทัพภาคหนึ่งเริ่มใช้ LRAD เครื่องมือที่ช่วยสลายการชุมนุมในเบื้องต้น เพราะฉะนั้นจะต้องมีการเตรียมกำลังเพิ่มเติม พิจารณาใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะกำลังทหารอาจจะดูรุนแรงเกินไป เมื่อถามว่าชาวกัมพูชามีความพยายามจะใช้ชาวบ้านเป็นโล่กำแพงมนุษย์ เข้ามาสร้างความปั่นป่วนในพื้นที่ไทย มีรายงานหรือไม่ว่ามีทหารกัมพูชาอยู่เบื้องหลังพลเอกณัฐพลยืนยันว่า ไม่ต้องมีข้อมูลเพราะเขายืนอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว ซึ่งได้ให้กองทัพภาคหนึ่งทำหนังสือประท้วงไปด้วย และเรื่องนี้จะนำเข้าหารือในที่ประชุม GBC ในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้ด้วย แต่ก็ไม่ได้รอการประชุม GBC เพราะได้สั่งการให้ทำหนังสือประท้วงไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนจะถึงขั้นใช้รถฉีดน้ำแรงสูงหรือก๊าซน้ำตาหรือไม่พลเอกณัฐพลยืนยันว่าเป็นไปตามขั้นตอนซึ่งจากการประชุม RBC ของกองทัพภาคหนึ่งในวันที่ 22 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา มีข้อตกลงว่าจะมีการติดต่อสื่อสารกันระหว่างผู้ประสานงานในพื้นที่ วันนี้อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ ก่อนยอมรับว่าเมื่อวานนี้กองทัพภาคหนึ่งได้มีการพูดคุยกับทางกัมพูชา เหตุการณ์จึงคลี่คลายลงในตอนหลัง เนื่องจากกัมพูชาเข้าใจแล้วว่า ไม่ได้เป็นการวางเพื่อสกัดกั้นเพิ่มเติม แต่เป็นการวางป้องกันเฉพาะกรณี ขณะที่พันตรีวินไทย สุวารี โฆษกกองทัพบกเผยถึงกรณีที่ทางกัมพูชาดำเนินการรื้อรั้วลวดหนามในพื้นที่แนวชายแดน โดยยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริง และกัมพูชาใช้ประชาชนกัมพูชาในการรื้อรั้วลวดหนามแทนการใช้กำลังทหาร ซึ่งถือเป็นการกระทำที่ผิดปกติ ลวดหนามที่ถูกรื้อเป็นแนวชั่วคราวที่กองทัพบกไทยติดตั้งไว้ เพื่อรักษาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ซึ่งอยู่ในเขตอธิปไตยของประเทศไทย เมื่อเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว กองทัพบกไม่สามารถปล่อยให้กัมพูชาดำเนินการรื้อรั้วลวดหนามได้ โดยขณะนี้กองทัพได้ดำเนินการวางรั้วลวดหนามกลับคืนในแนวเดิม เพื่อยืนยันอธิปไตยของไทยในพื้นที่ดังกล่าว พร้อมทั้งเร่งดำเนินมาตรการที่จำเป็นต่อไป เพื่อรักษาความมั่นคง และป้องกันเหตุการณ์ซ้ำ ทั้งนี้กองทัพบกจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขปัญหานี้อย่างรอบคอบ โดยยึดหลักการรักษาอธิปไตย และความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศเป็นสำคัญ ด้านกองทัพภาค 1 ได้ชี้แจงกับสื่อมวลชนกรณีเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2568 เวลา 15 นาฬิกา โดยกองกำลังบูรพาได้ดำเนินการวางแนวรั้วลวดหนามเพื่อความปลอดภัยชั่วคราว ให้กับคณะจังหวัดสระแก้วในการตรวจพื้นที่ของประชาชน ในการเข้าทำการประเมินรายละเอียดที่ดินของประชาชนในพื้นที่บ้านหนองจาน เพื่อเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยชั่วคราว และจำกัดขอบเขตพื้นที่ชายแดน การดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามกรอบการปฏิบัติด้านความมั่นคง โดยมิได้มุ่งก่อให้เกิดความวุ่นวาย หรือกระทบกระทั่งกับฝ่ายใด ปัจจุบันกองกำลังบูรพาได้เข้าพูดคุยชี้แจงในการดำเนินการวางแนวรั้วลวดหนามเพื่อความปลอดภัยชั่วคราว เพื่อมิให้ฝ่ายกัมพูชาเข้าใจผิด หลังจากมีการตรวจพื้นที่ของคณะจังหวัดสระแก้ว ในการตรวจพื้นที่ของประชาชนเรียบร้อยแล้ว หน่วยได้ดำเนินการปรับให้ดำรงสภาพเหมือนเดิม กองทัพภาค 1 ขอยืนยันว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นความเข้าใจผิดของฝ่ายกัมพูชา และฝ่ายไทยได้พูดคุยชี้แจงการปฏิบัติด้วยความระมัดระวัง อยู่ภายใต้กรอบกฎหมาย และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เพื่อป้องกันมิให้สถานการณ์บานปลาย และรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ